ทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะปกติเราเจอแต่อลังการดาวล้านดวงค่ะครั้งนี้ตระการตาโคมแสนดวงที่จังหวัดลำพูนเจ้า
อืม ครับ เฮ้ย ไปเจ้า
นะ นี่สวยงามไหมพี่หมีเห็นอย่างนี้นี่คือภาพมุมสูงนะคะที่ลานด้านหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารที่ลำพูนแคนดี้ไปมาแล้วแต่แคนดี้ไปเจอช่วงกลางวันแต่ถ้าเป็นกลางคืนแบบนี้นะคะสวยงามมากอันนี้เขาเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้คนมามากมายจริงๆค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็กล่าวว่าเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนเนี่ยเป็นเทศกาลสีสันและความสุขก็อยากชวนให้ทุกคนมาสัมผัสความสวยงามนี้นะคะเขาเรียกว่าโคมไฟหลากสีนับแสนดวงเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชานะคะบูชาต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยและถวายเพื่อเคารพสักการะพระนางจามเทวีซึ่งเชื่อว่าเป็นประถมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูนนะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนทางวัฒนธรรมชุมชนต่อยอดเศรษฐกิจคนไปเยอะเพราะว่าไปถ่ายรูปกลางวันก็สวยงามกลางคืนก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ด้วยพี่หมีแคนดี้ก็ไปมานะ
โอ้โฮ สวยมาก สวย สวยจริง อืม โอ้สวยจริงๆ ครับ ครับอ๋อ
นะแคนดี้ก็ไปมาไปถ่ายรูปมาสวยมากจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนไปเพราะจะจัดถึงวันพรุ่งนี้นะคะถึงวันอาทิตย์นะคะที่เอ้ยถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาวันลอยกระทงนี้แหละเพราะฉะนั้นใครยังไปยังทันอยู่แล้วก็เปิดให้ประชาชนนะคะไปร่วมถวายโคมเป็นพุทธบูชานอกจากอิ่มบุญก็ยังมีความสวยงามให้ถ่ายรูปและคนชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะและเป็นเรียกว่าเป็นโคมนานาชาติเลยนะคะก็ที่ทางเทศบาลจัดไว้ให้ด้วยนะคะส่วนนอกจากกิจกรรมนี้ยังมีการชมขบวนแห่โคมนานาชาติโคมล้านนามีการจุดไฟผางประทีปมีการรับฟังเทศมหาชาตินะคะแล้วก็การปล่อยโคมลอยบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีเป็นความเชื่อของทางลำพูนด้วยใครที่ยังไม่ได้ไปจนถึงพรุ่งนี้ไปกันได้เลยค่ะอ่ะพาไปค่ะเมื่อกี้อยู่ที่เชียงใหม่เมื่อเบรกที่แล้วพาไปสายมู
ครับ ครับผม ครับ อืม
ตอนนี้ยังพาไปเที่ยวความสวยงามของบอลลูนยักษ์เหนือทุ่งดอกไม้ที่เชียงใหม่ค่ะ
อาไป อื้อฮือ
ทีนี้คือนะคะเป็นสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะคะเข้าไปชมกันได้นะคะมีทุ่งดอกคลัสเตอร์แล้วก็ดอกมาการเร็ตนับล้านต้นอย่างสวยงามแบบนี้แหละในหมู่บ้านหนองเขียวแล้วก็หมู่บ้านดอนตันนะคะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ดอกไม้จะบานสะพรั่งเลยสวยงามมากๆถ่ายรูปมุมไหนก็ได้ที่สำคัญที่เคนนี่บอกมีบอลลูนยักษ์ลอยเหนือทุ่งดอกไม้ด้วยจริง
สวยมาก ครับ เฮ้ยบอลลูนเลยเหรอ?
เราไปเห็นดอกไม้แบบนี้นะคะเนี่ย
โอ้โฮนี่ๆ ๆ ๆ
บอลลูนแล้วสีสันสวยสดใสเลยนะคะก็อย่างที่บอกว่าเดิมทีนะคะ
เออ ครับ
ตรงนี้เขาปลูกดอกไม้ขายล่าสุดก็คือทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะคนชอบถ่ายรูปแต่งตัวสวยๆนะคะมาถ่ายรูปแบบนี้นะคะสร้างรายได้ดีมากค่าชมเนี่ยแค่คนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองเขามีหมวกแล้วก็ร่มให้ยืมถ่ายภาพฟรีด้วยนะคะพื้นที่สวยงามอันนี้ในบริเวณรอบๆมีมียี่สิบแห่งเลยนะ
อืม ครับ โอ้โฮ
เลือกเข้าได้เลยแต่ที่ให้ชมเนี่ยเป็น
เยอะมาก
สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะคะพื้นที่สี่สิบไร่กับดอกไม้สวยงามแบบนี้มีดอกคลัสเตอร์สีขาวนะคะมีดอกมาการเร็ตสีม่วงแล้วแต่ว่าชอบตรงไหนไปถ่ายตรงนั้นนะคะมีมุมถ่ายภาพที่เป็นสะพานไม้ไผ่ นะคะเดี๋ยวจะเห็นมีสภาพไม้ไผ่แน่นอนต้องมีตู้โทรศัพท์ไม่รู้ทำไม
โอ้นี่ก็สวยเออ ครับอ้าวเหรอ
ทุกที่เลยจะต้องมีตู้โทรศัพท์ให้ไปยืนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็น prop มีเครื่องดนตรีเปียโนแบบใส่ชุดแบบ
อาๆๆเป็น prop เป็น prop เป็น prop อา โอ้โฮ
สวยๆอย่างเงี้ยนะตุ๊กตาแล้วก็บอลลูนยักษ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ชิลมากเลย
ก็หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะสร้างรายได้ให้กับชุมชนไปด้วยใครที่ที่ไปแล้วอุ๊ยกังวลเรื่องลานจอดรถใดๆมีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวนำไปจอดนะคะแล้วก็มีเป็นจักรยานพ่วงข้างนะคะเรียกว่า บริการนะมาถึงสวนดอกไม้นะคะก็คือก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็สร้างความอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะใครไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะเปิดให้ชมกันยาวๆไปจนถึงเดือนกุมภาต้นปีหน้านู่นแหละ
อ๋อเหรอ เออ โอ้ดีจังเลยอะ เออ สะดวกด้วย โอ้โฮสวยมากเลยสีชมพูนะ
ไปกันได้นะคะ